Cinema Cafe by หนังหมู หนูพลอย กับดร.ภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
ซีนีม่าคาเฟ่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ Cinema Cafe ทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีป้าโบค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะ
ค่ะ
กลับมาเจอกันอีกสัปดาห์นี้
อ่า
ตื่นเต้นเร้าใจ
ไม่ล่ะพรุ่งนี้
เป็นสัปดาห์ที่ทุกคนรอคอย
ใช่
นะแอบลุ้น
แอบลุ้นเรื่องล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ก็เราใช่
เราจะเลือกตั้งใช่ไหมใช่
นะ
พรุ่งนี
เราจะได้ไปออกอะไรมาไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราประชาชนหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง
้ เรา แสดงพลังของเราของประชาชนทุกคน
อ่า
รักใครชอบใครก็ไปเลือก แต่ขอให้ทุกคนใช้สิทธิ์
ใช่ ใช่
แล้วก็อย่าลืมลงประชามติด้วยคุณจะตัดสินใจยังไงก็
อ่า ยังไงก็แล้วแต่ใช่
ไปใช้สิทธิ์
จริง
ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องกา3ใบถูกต้องไหม
นะเรา ได้ข่าวว่าเดี๋ยวตอนก่อนคือ
กา3ใบ
ใช่ต้องไป ศึกษาก่อนใช่ก่อน
ทบทวน สีอะไรสีอะไรสีอะไร
ใช่
นี่ยังจำไม่ได้เหรอ
ได้ข่าวว่าต้องออกจากตรงนั้นเพื่อที่เขาเรียกอะไรนะกาก่อนสองใบแรกแล้วก็เดินออกมารับอีกใบหนึ่ง
ไม่ เขาบอกเดินต่อ
เดินต่อกัน เพราะว่าเนี่ยมันมีเขามีตัวเหมือนกับคู่มืออะส่งไปให้ที่บ้านป้าได้ไหมเป็น
เออเดินต่อ เออ อ่า อยู่บ้านที่กรุงเทพ
อ๋อเป็นเล่มๆน่ะเป็นเขาเรียกอะไรเออเป็นปริ้นออกมายังงงว่าอุ๊ย
หรือเป็นเล่มเหรอ หา
เออ
เหรอ
อ่ะ
เหรอ
ปริ้นออกมา
เดี๋ยวฉันไป search ก่อนแล้วฉันจะสะกดจิตตัวเองที่จะได้จำเบอร์ไม่ผิดพลาด
ปริ้นออกมาแล้วก็เล่าวิธีว่าเออ
<laughs> ท่องจำ
ขั้นตอนที่หนึ่งสองสามทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีภาพให้ดูนะว่าเออ
เออ
แบบต้องเดินอย่างนี้รับตรงนี้ตรงนั้นบอกโอ้โห
ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะ
ต้องทำให้ยากเนอะ
มันควรจะ ก็แหมฉันกำลังจะพูดว่าทำอะไรให้มันง่ายๆหน่อ
เออ เออไม่ได้หรือไงนะอ่า
ย แต่เราก็สู้ค่ะ
ใช่
ยังไงดิฉันจะซับซ้อนยังไงดิฉันก็ไปเลือกตั้งค่ะ
จริง ต่อให้ตีลังกาไปเลือก
เออ <laughs> เนาะ
ออกจากเต็นท์ตีลังกาเข้าตีลังกาออกดิฉันก็จะไปนะไม่ยอม
เออ ฉันก็ไปไม่ยอมค่ะ
ยอมไม่ได้ <laughs> แต่เห็นใจคน ผู้สูงวัยเหมือนกันนะ
ฉันไงฉันก็จะยักแย่ยักยันไปอ่ะเออ
แต่ก็ไม่แน่หรอก เออ นี่ก็แอบถามสวที่บ้านนะ
เออ
ว่าเออยังไงต้องให้พาไปส่งไหมบอกไม่ต้องไปได้เอง โอเคโอเคพอดีอยู่คนละบ้านที่พักกับเขตที่เลือกอยู่คนละที่ก็เลย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อาสาอาสาจะขับรถไปส่ง
เออเออใช่
คนที่บ้านบอกไม่ต้อง
อ่า
ส่วนเด็กน้อยที่บ้านยังไม่ถึงวัย
ก็ศึกษาดูงานกันต่อไป
ก็รอต่อไป รอต่อไปนะก็ไม่รู้ว่าอนาคตอะไรยังไงนะ
เออเออเออ New Voter นะลูกชายคน
ก็รอดูนะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราจะต้องออกไปใช้สิทธิ์
เออ อืมอืมอืม้
ของเรานะคะให โดยพร้อมเพรียงโดยพร้อมเพรียง
อ่าอ่าอ่า
อ้าวไม่เกี่ยวอะไรวันนี้นะภาพยนตร์ที่เลือกมาของป้านี่แต่ของป้านี่เข้มข้น
เออ ของดิฉันนี่โดยตรง ของดิฉันนี่เข้มข้นเลยแล้วมันเกี่ยวข้องกับการเมืองโดยตรง
อ่า อ่า
อืมมันจริงๆมัน ทั้งโลกอ่ะมันจะมีความคลับคล้ายคลับคลาคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยในบางเรื่อง
เนอะเออใช่
บางความรู้สึก บางความอยุติธรรมมาจริงพูดแล้วน้ำตาไหลจริงๆนะ
อ่า ความอายุติธรรม ก็มีอยู่ทุกที่
จริงๆจริงๆเออ่เออ
เนอะที มีกลุ่มคน ที่มีมนุษย์
อืมมันเป็นผลประโยชน์อ่ะ
ที่มีสังคม
เออเออเออ
ที่มีกลุ่มคนแหละ
เออแต่ว่าเออ
ที่อยู่รวมตัวกัน
มันจะควรจะอยู่กันอย่างประนีประนอมอ่ะ
ไม่มีอะนะ หรือมัน
พยายามให้มันน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เนาะ ถ้าจะยาก
เออน่ามันต้องมีบ้าง <laughs> เป็นความฝัน
พยายามเหลือเกินอ่ะของดิฉันเนี่ยเป็นซีรีส์ซึ่งก็แบบอาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็มี
อืม อืม
เป็นซีรีส์ที่วันนั้นกดดูไปเผลอกดดู
เออเออมือลั่น
มือลั่นมือลั่นนะทนกระแสไม่ไหวนะก็มีอยู่ช่วงนึงที่แบบเขาซีรีส์เขาเพิ่งเข้าเมื่อเดือนที่แล้วเนาะเดือน
เออ เออ อ่า
ต้นเดือน มกรา
อืม
นะชื่อว่า His and Hers
อืม
ชื่อ ของเขาของเขากับของเธอนะ His and Her
อืม อืม
จริงๆถ้าให้แปลมันก็คือเหมือนกับเรื่องราวของฟากผู้ชายก็คือ his แล้วก็เรื่องราวของฟากคุณผู้หญิงก็คือ
อืม
her
อืม
นะอันนี้เขาบอกว่าเป็น ซีรีส์นะคะอันนี้มี6ตอนจบเนาะแนวระทึกขวัญสืบสวน
อืม
ก็จะมีพวกฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะคะสร้างจากนิยายชื่อเดียวกันนะคะผู้เขียนคือคุณอลิสฟีนี่นะเป็นเรื่องราวของ คุณแอนนา
อืม
ฝั่งผู้หญิงนะชื่อคุณแอนนาแอนดรูสนักแสดงที่มารับบทชื่อว่าเทสซาทอมสัน
อืม อืม อืม
เป็นอดีตผู้ประกาศข่าว
อ่า
ที่ถอนตัวออกจากชีวิตสาธารณะก็คือเหมือนกับชีวิตหายไปช่วงหนึ่งนะ
อืมอืม
แล้วก็กลายไปเหมือนกับไปใช้ชีวิตคนเดียวเงียบหายไปจากหน้าจอบ้านเราก็เรียก
อืม
เงียบหายไปจากหน้าจอแก้วใช่ไหม
อืมอืม
แล้วก็ พอเกิดเหตุฆาตกรรม
อืม
เกิดเหตุคือ เมืองที่เกิดเนี่ยเมืองที่เธออยู่เนี่ยชื่อว่าเมืองดาโลนิกาอยู่ที่รัฐจอร์เจียเป็นเมืองเล็กๆแหละเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นเมืองที่เธอเติบโตขึ้นมานี่แหละแล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิด
อืม
การฆาตกรรมมี
อ๋อ
พบ ผู้หญิงถูกฆาตกรรม
อืม อืม
นะแล้วก็แอนนาเนี่ยก็เลยกลับมา
อืม
ถึงจุดที่ว่า หายเงียบไปแป๊บนึงแล้วนะจริงๆสาเหตุที่หายเงียบไปก็น่าจะพูดได้ก็คือเธอสูญเสียลูก
อ๋อ ก็เลยฮีลใจหน่อยเออเออเออ
ใช่ไหมก็เลย ฮิวใจนะก็เลยออกก็เลยหายตัวไปรักษาใจนะแล้วก็กลับมานะแล้วก็มาดำเนินเหมือนกับอยากจะกลับมาอยู่
เออ อืม
กลับมาคืนบัลลังก์
อืมอืมอืมบัลลังก์หน้าจอ
แต่ว่าแน่นอน บัลลังก์นะมันมีคนอยู่อยู่แล้วไง
อ่า อ่า
มันก็เป็นเรื่องปกติใครเขาจะรอเธอ
เออใช่ยิ่ง
ถูกป่ะชีวิตมันก็ต้อง move on เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเธอก็บอกว่าฉันไม่ได้ยืนตรงที่ฉันเคยยืนเนี่ยฉันมาเป็นฉันก็ค่อยๆกลับเข้ามาก็ได้มั้งก็มีการต่อรองกับเจ้านายอ่ะเหมือนกับผู้บริหารช่องผู้บริหารสถานีโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเนาะ
น่า อืม อืมอืม อืม อืม
เผอิญว่ามีฆาตกรรมพอดี
อืม
นะผู้บริหารช่องก็เลยบอกอ้าวงั้นเธอไปทำข่าวไปเป็นเขาเรียกอะไรนักข่าวภาคสนามละกัน
อืม
ชีก็ลงไปเลยคว้า
อืม
ตากล้อง
อ่า
เผอิญตากล้องเนี่ย
อืม
เรื่องมันจะต้องซับซ้อนนะคุณผู้ฟังเพราะว่านี่คือแบบนึกออกไหมมันคือละครหก
รอ นี่กี่ตอนจบ อ่ากำลังดี
ตากล้องเนี่ยเป็นสามีของผู้ประกาศข่าวคนใหม่
อ่า
ที่มายืนแทนเธอ
อ่า
ประมาณนี้นะ
อ่า
แล้วก็เนี่ยก็พาตากล้องไปปุ๊บก็ไปทำข่าวนั่นโน้นนี้
อืม
นะคะแล้วระหว่างที่เธอทำข่าว ระหว่างที่เธอพยายามขุดคุยว่าใครฆ่าเพราะเธอเป็นนักข่าวใช่ป่ะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ก็ไปปะทะกับ เจ้าหน้าที่สืบสวนเพราะเรื่องนี้เป็นฆาตกรรมแน่นอนต้องมีตำรวจ
อืม อืม เออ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 
เจ้าหน้าที่สืบสวน detective นะ ชื่อคุณแจ็คฮาร์เปอร์
อืม
รับบทโดยนักแสดงที่ชื่อคุณจอห์นเบิร์นทอล เผอิญ
อืม
ความน้ำเน่า
<laughs> อร่อยอะชอบไปเลย
ความเป็นซีรีส์ก็คือว่า
เออ
คุณแจ็คนี้เป็นอดีตสามีของเธอ นะมันก็จะอีลุงตุงนางพลวันพลเก
อดีตสามีกับสามีของคู่แข่ง
อะไรอย่างนี้เนาะ
<laughs> แหมบันเทิงละ
ประเด็นก็คือว่าต้องคือพอไปดูเนี่ยตอนแรกก็คือดิฉันก็ไปดูด้วยความที่ไม่รู้อะไรเลยเนาะหนังอะซีรีส์ก็จะค่อยๆเผย
อืม
เขาจะไม่ได้แบบปุ๊บบอกมาเลยว่าเธอคือ ผัวสามีฉัน ภรรยาคนนี้จะค่อยๆเผยออกมาว่า
อืม
สองคนนี้เคยรู้จักกันมาก่อนนั้นโน้นนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คุณแจ็คฮาร์เปอร์เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้นะ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับ กึ่งๆว่าทั้งคู่ก็ต้องพยายามร่วมมือกัน
อืม
ค้นหา
อืม
ฆาตกร
อ
แต่ในขืณะเดียวกันก็เหมือนก็ต้องแข่งกัน
ม อืม
ใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยมันอดีตเขาเรียกอะไรนะ ฆาตกร เหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นหนึ่งเจ้าหนึ่งรายก็โผล่มาอีกรายโผล่มาอีก
อืม อืม อืม
จบที่ตรงไหนก็ไม่รู้แล้วอะไรคือ
อืม
เหตุจูงใจให้เกิดการฆาตกรรม
อืม อืม
มันมีเบื้องลึกเบื้องหลัง
คดีเดียวใช่ไหมเนี่ย
ที่ คดีฆาตกรรมอะเหรอ
คดีเดียวใช่ไหม
หมายถึง
คนเสียชีวิตหนึ่งคน
เสียไม่มากกว่าหนึ่งสิ
โอ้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 
อารมณ์นึกออกมามันก็เลยกลายเหมือนเป็นฆาตกรต่อเนื่อง
ฆาตกร อืมอ๋อ อ่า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 
ถูกป่ะ แล้วมันก็เป็นเมืองเล็กๆที่แบบเหมือนกับ โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนที่อะไรนะคือเหมือนคนก็พอจะรู้จักกัน
เออเออเออ
เด็กลูกบ้านนู้นก็เรียนโรงเรียนเดียวกับฉันลูกบ้านนี้ก็เรียนโรงเรียนเดียวกับฉันเราเป็น
อ่า อ่า
เพื่อนกันโรงเรียน
อืมอืม
high school นะคืออเมริกาเนาะเขาก็จะมีโรงเรียน
อืม อืม
high school ที่จะแบบต้องส่งเด็กไปเรียนอะไรเงี้ยประจำเมืองอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
เกิดเหตุนั้นโน้นนี้
อ่า อ่า อ่า
ไปดูเอานะคือด้วยความที่มันหักมุมโชะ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 แชะโชะแชะ หักอยู่นั่นแหละหักจนเหนื่อย
หักกันเปาะแปะเปาะแปะพลิกไปพลิกมาเป็นหมูหัน
หักจนนึกว่า หักจนรู้สึกว่าพอเหอะ เหนื่อยและเฉลยสักทีกว่าจะเฉลยนู่นสุดท้าย
ตีอะไร
ฮะ
ดูจบตีอะไร
หมายถึง หกจำไม่ได้แล้วนะแต่ก็ดูกันลงไปแล้วก็
เหรอ
คือมันก็ค่อยพลุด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 โผล่มาตามสไตล์ซีรีส์อะเนาะตามสไตล์เขาเรียกอะไรแนวแบบ
เออสืบสวนสอบสวน
หักมุมแนวหักมุม
พลึบพลึบฟังเหมือนบีโพซิล
ใครชอบแนวนี้ก็ลองดูได้นะดิฉันว่าก็สนุกดีมันก็มีความแบบ มีความเอะอะอึอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบสุดท้ายแล้ว
เออ สมองมันได้ทำงาน
ไม่จะคำถามก็คือสุดท้ายแล้วทายถูกไหม
<laughs> อ๋อ
ลองมาคุยกันสิโดยที่ดิฉันคิดกับที่หนังเฉลยนะเอ้า
โอเคโอเคโอเค เออ
ผิดคาดแฮะ
แสดงว่าเรื่องนี้จากมุมมองสองมุมมุมมองของผู้หญิงกับมุมมอง
ใช่ของผู้หญิงกับมุมมองของผู้ชาย
ผู้ชาย
นะแล้วในแน่นอนไอ้
เออ
คนที่ถูกฆาตกรรมเนี่ย
อืม
ทั้งหลายเนี่ยมันก็จะมีความเกี่ยวพันกับ ไม่ทั้งผู้หญิงหรือก็ผู้ชายในแง่ใดแง่หนึ่งอะไรเงี้ย
อืม มุมมองจากตากล้องกับมุมมองจากตำรวจใช่ป่ะ
มุมมองจากนักข่าวใช่
ใช่ใช่ป่ะเพราะผู้ชายเป็นตากล้อง
อะไรประมาณนั้น เอาไปดูนะก็ดูได้แบบ
เออ
หนุกๆสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะแบบแนวหักมุมนะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ไปดูหนังของป้าซึ่งเป็นหนังในโรง
เออเออ เออเออ หนังหนังอิหร่าน
หนังอิหร่านด้วย
ชิงออสการ์นะจ๊ะอ่า
เดี๋ยวเราพักสักครู่ค่ะ
Cinema Cafe บายหนังหมูหนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
ซีนีม่าคาเฟ่
มาค่ะป้า
It was just an accident แค้นนี้แค่อุบัติเหตุ
อ่า
จริงหรือไม่
อ่า
ไอ้ยาหนัง1 ชั่วโมง40 นาที อันนี้ดูในโรงภาพยนตร์ ซึ่งฉายทั้งที่เฮาทั้ง เมเจอร์ก็เข้านะSF
อืม
ยังไม่ได้เช็คแต่ หนังเรื่องนี้นี่คือกำกับโดยคุณจาฟาปานาฮี ซึ่งผู้กำกับคนนี้ เป็นผู้กำกับที่ ทำหนังที่แบบเหมือนตั้งคำถามกับสังคมตั้งคำถามกับรัฐบาลตั้งคำถามกับ อะไรต่อมีอะไรที่เป็นความอยุติธรรมในประเทศเขาอะนะเคยดูหนังเขาตั้งนานละ ดูออกมาแล้วปวดหัวตึ๊บๆเลยคือประเด็นมันอาจตอนเรื่องนั้นเรื่อง The Circle เกี่ยวกับผู้หญิง
อืม
ซึ่งดูไม่ค่อยได้รับความเป็นธรรมในสังคมเท่าไหร่อ่ะทีนี้มาเรื่องนี้
อืม
มันก็แค่อุบัติเหตุเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงเรื่องของเรื่องก็คือว่า <coughs> มันมีการ ลักพาตัวก็แล้วกันคือคุณ วาฮิด
อืม
ตัวเอกของเรื่องเลยนะก็เขาเป็นช่างซ่อมรถอยู่ดีก็มีคน เข้ามาก็คือ คนนั้นน่ะเขาชื่อเอ็กบอลนะตอนนั้นเรายังไม่เรียกก็เดินเข้ามาแล้วก็แบบตะโกนเรียกแบบมีช่างซ่อมไหมอะไรเงี้ยไอ้วาฮิดก็อยู่ข้างบนแต่วาฮิดได้ยินเสียงอะไรที่มันรู้สึกแปลกๆผิดปกติแล้วมันคุ้นกับเสียงนั้นมากเลยแล้ว เสียงนั้นแปลกๆและหนังเรื่องนี้เสียงมีความสำคัญที่สุดเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเล่าว่ามันเพราะอะไรอะนะอ่ะวาฮิดได้ยินเสียงแปลกๆก็เลยแบบเฮ้ยทำเสียงก็ทำเสียงตัวเองให้เพี้ยนไปแล้วก็ตอบกลับกับเขาว่าได้ได้ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไม่อยากให้ผู้ชายคนนั้นน่ะ
อืม
ได้ยินเสียงเขา
อืม
แล้วหลังจากนั้นไม่นานวาฮิดก็ตามไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะไป
อืม
แล้วก็ลักพาตัวมาเฉยเลยเฮ้ยฉันก็สงสัยแล้วทำไมไรวาฮิดเธอก็ดูแบบเป็นช่างซ่อมรถแบบดูซื่อๆดู
อ้าว ทำไมล่ะ ก็ดูเป็นคนแบบไม่มีเป็นคนปกติดูเป็นคนปกติ
เป็นคนดีอ่ะ ดูเป็นคนปกติไม่น่าจะอะไรอะนะเฮ้ยอยู่ดีๆแล้วก็ลักพาตัวแล้วก็ลากไอ้คนเนี้ยไปแล้วก็ขุดหลุมไปที่ทะเลทรายกลางเวิ้งขุดหลุมแบบหลุมลึกมากเลยนะ แล้วก็
กี่เมตร
สูงเรียกว่าจมเลยล่ะไอ้แบบว่ามิดหัวเลยอ่ะยืนมิดหัวเลยนะแบบขุดแบบขุดแล้วก็จับไอ้คนเนี้ยมัดตามัดแบบมัดเลยนะจับโยนโครมลงไปแล้วก็โกยดินแล้วไอ้นั่นก็แบบตะโกนทำไมทำฉันทำไมอะไรยังไงอย่างเงี้ยเรื่องมันก็ค่อยเฉลยว่าแบบ
เออ
แกนี่แหละชื่อเอ็กเบลใช่ไหมบอกอันนี้ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ ฉันจำได้ฉันจำเสียงขาแกได้เพราะไอ้คนเนี้ยคือขาขาด
อ่า
ขาขาดแล้วใส่ขาปลอมใส่ขาปลอมดังนั้น
อ่ะ มันจะเดินกับอ่า
เวลาเดินมันจะมีเสียงลากเสียงที่มันผิดปกติอะแหละนั่นแหละไอ้นี่ก็แบบฉันไม่ใช่ฉันจำแกได้แกคือคนที่จับฉันไปทรมาน
จะมีเสียง อืม
แกเป็นคนที่เตะฉันจนฉันนี่แบบว่าเหมือนไตเสียไปข้างต้องแบบว่าเจ็บปวดอะแบบกลายเป็นคนเหมือนกึ่งกึ่งพิการไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืม
แล้วมันเป็นความแค้นตอนนั้นน่ะแกจับฉันน่ะปิดตา
อืม
แกปิดตาแต่ยังไงฉันก็จำเสียงแกได้ฉันจำเสียงเดินแกได้ฉันจำเสียงอะไรของแกได้
อืม
แล้วมันก็จะมีการโต้เถียงกันว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไอ้วาฮิตชักเริ่มลังเลละ
อืม
ชักไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจับถูกคนจริงหรือเปล่า
อืม
ยังมีคุณธรรมอยู่ทั้งที่แบบความมั่นใจเนี่ย 90% แล้วอะเพื่อความชัวร์ก็จับไอ้เนี่ยยัดใส่กล่อง
อืม
ในภาพเนี่ยโปสเตอร์เนี่ยมันจะเป็น รถแบบเหมือนกึ่งรถแวนอ่ะแล้วก็จะมีเจ้าสาวมีอะไรเยอะแยะเลยนะจับยัดใส่กล่องแล้วก็พา
อืม
ไปหาคนที่เคยเป็นเหยื่อ แต่ละคนก็จะมีเป็นตากล้องผู้หญิงนะแล้วไม่ใส่ผ้าคลุมผม
อืม
ซึ่งในอิหร่านเนี่ย อดีตเนี่ยเขาบังคับ
ให้
ห้ามต้องมีคลุมผมห้าม
ต้องมีทุกคนห้ามเอาออก
แต่ตอน ใช่มันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างว่าเฮ้ย ไม่ต้องแล้วก็ได้ แล้วก็
อ่า
ช่างภาพผู้หญิงแล้วก็กำลังถ่ายภาพแบบพรีเวดดิ้งอ่ะ
อืม
ซึ่งเจ้าสาว ก็มีส่วนที่ถูกกระทำด้วย
อืม
แล้วก็เจ้าบ่าวมาแล้วก็จะมีเป็นแฟนของช่างภาพด้วย
อืม
ทั้งหมดก็ เข้ามาแล้วก็แบบมาแบบเหมือนมาสืบแบบว่าแบบเฮ้ยแกแบบมาพิสูจน์ว่าคนนี้คือคนที่ทรมานเราจริงไหมดังนั้นหนังก็จะเล่าเรื่องแบบว่าสิ่งที่แต่ละคนถูกกระทำอ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วทีนี้ไอ้วิธีแล้วเรื่องถ้าฟังคร่าวๆอย่างเงี้ยมันแบบมันเครียดอะนะ
อืม
แต่วิธีการแล้วเรื่องมันมีทีเล่นทีจริงอ่ะ
อืม
มันมีแบบบางทีมันมูดมันก็ขำอะนะเพราะไอ้รถที่มันตะเวนไปรอบกรุงเตหะรานอะไรเงี้ยหรือว่าฉากในทะเลทรายอะไรเงี้ยมันจะมีมุกที่แบบ
อืม
มันก็แอบขำได้ทั้งเรื่องมันแบบ โอ้โหมันบีบคั้นจริงๆเลย
อืม
ยังไม่พอมันก็ยังมีบางฉากที่แบบ เหมือนแสดงให้เห็นคุณธรรมของกลุ่มที่กำลังจะฆ่าไอ้คนเนี้ย
อืม
เพราะไอ้คนเนี้ยมันมีเมียที่ท้องแก่นะมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรื่องก็จะวนเวียนเกี่ยวกับเรื่อง ของการจะพิสูจน์
อืม
และคุณไปดูเองในโรงภาพยนตร์ว่าสรุปว่าไอ้คนเนี้ยไอ้เอ็กเบลไอ้อักเบลเนี่ยจะถูกฆ่าหรือไม่ถูกฆ่าจะตายหรือไม่ตายจะอะไรก็
อืม อะไรก็ไม่อะไรไม่รู้เออ
ไม่รู้ไปลุ้นเอาเองก็แล้วกันนะแต่หนังเรื่องนี้มันสะท้อนถึงสิ่งที่แบบเฮ้ยมันมีการจับ คนที่มันคิดต่างอ่ะคือมันไม่จับตามมันไปทรมานด้วยทรมานแล้วก็ถูกปล่อยออกมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่หนังอะแต่ถ้าในชีวิตจริงก็คือว่าตัวผู้กำกับคนเนี้ยโดนจับ
อืม โดนจริงๆด้วย
โดนจับโดนจริงๆและโดนหลายปีด้วยโดนหลายครั้งด้วย
อืม อืม
และไอ้เรื่องของการเช่นปิดตาแล้วก็โดนแบบว่าเหมือนซักฟอกอ่ะ
อืม
คนที่มาด่ามาตะโกนด่าอะไรเงี้ยจะยืนอยู่ข้างหลัง ตัวผู้กำกับเขาก็จะโดนมัดตาแล้วก็หันหน้าเข้าผนัง
อืม
ซึ่งมันจะโดนอย่างเงี้ยเยอะเลยและเขาอ่ะ โดนช่วงสั้นแต่โดนหลายครั้งนะในขณะที่ไอ้นักโทษการเมืองอ่ะที่โดนอย่างเงี้ยเยอะแยะเลยแล้วเรื่องนี้เขาเอาประสบการณ์จากในคุกอ่ะ
อืมมาทำ
มาทำด้วยไงเออเพราะนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเขาก็แบบเขาออกมา เขาอาจจะได้ออกมาเพราะเขามีชื่อเสียงคือทำหนังแล้วมันก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติใช่ไหม
อืม แต่คนที่ไม่มีชื่อ่เสียงล่ะ
แต่ไอ้คนอื น ถูกแล้วมันโดนนานกว่า
ที่ยังอยู่ในยัง
ใช่แล้วมันก็ยังมีอยู่จริงนะปัจจุบันเนี้ยเราก็เลยแบบโอ้โหแบบ คือดูเรื่องเนี้ยก็อึ้งแล้วนะแล้วยิ่งฉากต้องดูจนจบดูจนวินาทีสุดท้ายเลยนะห้ามออกแบบไปเข้าห้องน้ำ
ออกไม่ได้สิอยู่ในโรง
เออห้าม
หมายถึงว่าหยุดไม่ได้ไง
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้เอาเผื่อบางทีแบบ
เออ ออกมาปวดปัสสาวะ
เอออะไรขอร้องเลยอดข้าวอดน้ำเข้าไปดู <laughs> มันมีและแบบเรื่องของ คือเรามองว่าเฮ้ยเรื่องนี้แบบเฮ้ยหนังแบบการเมืองมันคงแบบทื่อๆอะไรอย่างเงี้ยไม่
อ๋อ
วิธีการแล้วเรื่องเขาแบบเขาคมคายแล้วมันสนุกมีลูกล่อลูกชนดูไม่เบื่อด้วย
คมคายไง อ่า จริงๆ จริงๆเรื่องการเมืองมันก็เป็นเรื่องที่สากลมันถือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้เนาะแล้วถ้ากำกับดีเขียนบทดีทำดีเนี่ยก็คือ
ถูก โอ้โห แล้วเขาบอกว่านี่แอบถ่ายด้วย
มันก็ดึงประเด็นสังคมได้
มีใช่เรื่องนี้คือแอบถ่ายแล้วก็ตำรวจจับด้วยต้องมาตัดต่อนอกประเทศด้วยนี่มันก็
อืม อืม
มีบริษัทที่เข้าร่วมก็คือของฝรั่งเศสของลักเซมเบิร์กด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนังเรื่องนี้ได้รางวัลปาล์มทองนะ
อืม อืม
และกำลังชิงออสการ์ปีเนี้ย
อืม
เดี๋ยวก็มาลุ้นกันก็แล้วกันสิ่งหนึ่งก็คือว่าเฮ้ยเราอยากให้แบบ พรุ่งนี้จะเป็นวันเลือกตั้ง
อืม
อยากให้ทุกคนแบบไปใช้สิทธิ์แล้วก็ทำให้การเมืองของประเทศเราเนาะ
อืม
ไปในทิศทางที่ดีอ่ะคือเราห้ามเมินเฉยเราต้องใช้สิทธิ์แล้วก็แสดงอำนาจของประชาชนให
อืม อืม้
เห็นพลังของประชาชนเอาไม่รู้แบบว่าเออไม่งั้นมันก็อาจจะเป็นอย่างในหนังหรือจริงๆแล้วของเราก็เป็นอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบ
เออ อืม
ไม่รู้อ่ะแต่ดูแล้วแบบน้ำตาไหลเลยนะแล้วยิ่งมาอ่านเบื้องหลังของผู้กำกับ
อืม อืม
ของวิธีการทำนี่แบบโอ้โหมันสะเทือนใจ
อืม
แล้วในรายละเอียดของแต่ละคนที่จับไอ้อักเบาไปเนี่ย
อืม
มันมีการถูกกระทำ ต่างๆนานา
อืม อืม
อีกหลายรูปแบบด้วยแบบ
อืมอืม
แบบก็ ฝากไว้ทั้งสองเรื่องฝากให้ไปดูหนังฝากให้ไปเลือกตั้งพรุ่งนี้ด้วย
ฝากไว้ฝากไว้ อย่าลืมถูกต้องนะแล้วก็มารอลุ้นกันสัปดาห์ต่อไปว่า
นะ เออเออ
จะอะไรยังไงนะคะเวลา
เออ
สำหรับสัปดาห์นี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Cinema Cafe บายหนังหมูหนูพลอย